โครงงาน IS เรื่อง อาหารเพื่อสุขภาพ วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อต้องศึกษาหาความรู้และแบ่งปันในความรู้เกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพ 2. เพื่อส่งเสริมให้ทุกๆคนมีความสุขที่ดีและแข็งแรง ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงาน 1. ได้รับความรู้เกี่ยวและประโยชน์จากอาหารเพื่อสุขภาพในด้านใดบ้าง 2. เป็นแนวทางในการสร้างเสริมสุขภาพในการบริโภคอาหารที่ถูกต้องและมีประโยชน์ 3. ลดความเสี่ยงของต่อการเป็นโรคต่างๆในการบริโภคอาหารที่ไม่ถูกต้อง ประโยชน์ของอาหารเพื่อสุขภาพ 1. เพิ่มภูมิคุ้มกันโรค 2. เพิ่มศักยภาพให้ระบบต่อต้านอนุมูลอิสระ 3. ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด 4. ลดความเสี่ยงต่อโรคลมปัจจุบัน 5. ลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง 6. ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคข้อต่ออักเสบ ความเสื่อมเฉพาะจุด และโรคต้อกระจก 7. ลดความเสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์ พาร์กินสัน โรคหืดหอบ โรคปอด และโรคที่เกิดจากความเสื่อมชนิดเรื้อรังอื่น